สไลด์หน้านี้นะครับเรามาดูโครงสร้างของจำนวนตรรกยะ นะครับอย่างที่บอกนะครับจำนวนตรรกยะเนี่ยภาษาอังกฤษก็คืออะไร rational number นะครับ rational number นะ องค์ประกอบของจำนวนตรรกยะนะครับมีสองส่วน นะอันแรกก็คือจำนวนเต็ม นี่คือสาระสำคัญของบทบทนี้เราจะเรียนเรื่องจำนวนเต็ม นะฮะ เรียกว่า integer นะใช้ตัวย่อก็คือตัว ตัว i ตัว i ใหญ่หมายถึงจำนวนเต็ม เห็นไหมครับ จำนวนตรรกยะอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่จำนวนเต็มนะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะไม่ใช่จำนวนเต็ม นะครับ เรียกว่าทศนิยม นะฮะ หรือ floating point ก็คือทศนิยมอีกชื่อหนึ่งคือ decimal นะครับก็คือทศนิยมเหมือนกัน นะซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปไปเป็นเศษส่วนได้ เศษส่วนภาษาอังกฤษคือ fraction number โอเคไหมครับ สังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นทศนิยมหรือเศษส่วนนะครับ มันขึ้นต้นตัวตัว f เห็นไหมตัว f นะ floating point นะ ขึ้นต้นตัวตัว f นะทศนิยมนะเศษส่วนก็ขึ้นต้นด้วยตัว f นะ fraction number ตัว f นะเพราะฉะนั้นถ้า ภาษาอังกฤษตัวอักษรย่อในกลุ่มนี้นะจำนวนตรรกยะที่เป็นทศนิยมหรือเศษส่วนเราอาจจะเขียนตัว f ใหญ่ก็ได้ นะฮะ ทีนี้ในส่วนของจำนวนเต็ม นะก็แยกออกเป็น สามแบบ นะครับ จำนวนเต็มที่ เป็นจำนวนเต็มลบ นะลบก็คือ negative นะ negative number นะครับจำนวนเต็มลบก็คืออะไรลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ไปเรื่อยๆนะอันที่สองคือจำนวนเต็มศูนย์คือมีศูนย์ตัวเดียว นะครับ จำนวนเต็ม บวก นะครับ ก็คืออะไรนะ positive number นะครับ positive integer นะครับมันเป็นจำนวนเต็มใช่ไหม positive integer นะก็เริ่มตั้งแต่อะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆโดยที่จำนวนเต็มบวกเนี่ย นะครับมันมีอีกสองชื่อ นะครับอาจจะเรียก positive integer ก็ได้หรือจะเรียกว่า counting number หรือจำนวนนับก็ได้ หรืออาจจะเรียก natural number จำนวนธรรมชาติก็ได้ความหมายเนี่ยเหมือนกัน เห็นไหมครับความหมายเหมือนกันจะเรียกอะไรก็ได้ นะก็หมายถึงจำนวนคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ อ่าโอเค นี่คือแผนผังของจำนวนตรรกยะ เห็นนะครับ อ่าโอเค นี่เป็นตัวอย่างสื่อการสอนนะครับของ WeMaths ครับนะที่ผมพยายามนะตั้งใจสร้างสื่อการสอนนี้นะเพื่อสอนคณิตศาสตร์ในระดับระดับมัธยม นะครับตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก เลย นะครับ นะโดยที่สื่อการสอนผมนะครับดูที่ด้านนี้นะฮะ เห็นไหมครับ อ่าเป็นคอนเทนต์ออนไลน์ นะนักเรียนสามารถเข้าเรียน ได้สองทางครับนะหนึ่งติดต่อมาหาผม นะครับเข้าเรียนทาง Facebook Group นะเป็นกลุ่มลับ นะครับเรียนผ่าน Facebook Group ก็ได้ นะในประเภทที่หนึ่งอ่าลักษณะการเรียนที่หนึ่งนะฮะ อันที่สองก็คือเรียนผ่านเว็บไซต์ก็ได้ เห็นไหมครับ อ่าทีนี้ไปดูฝั่งนู้นนะฮะ อ่าผมยังสร้างตัวคอนเทนต์ที่เป็นอ่า Motion Graphic นะครับที่สรุปเทคนิค นะพวกสูตรต่างๆเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนน่ารักน่ารัก เห็นไหมครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยทบทวนความรู้ก่อนเข้าห้องเรียนก่อนเข้าห้องสอบหรือดูนะคือใส่ทำใส่ YouTube ไว้อะนะครับใครดูก็ได้นะเป็นฟรีทั้งหมด เห็นไหมครับ อ่า ทุกท่านสามารถติดต่อผมนะครับมีช่องทางช่องไหนบ้างนะฮะมาดูนะ ผมอาจารย์สันนะครับนะอันนี้เบอร์โทร นะเป็น Line ไอ ดี ด้วยนะฮะก็ search Line ไอ ดี หมายเลขโทรศัพท์อันนี้นะครับแล้วก็โซเชียลมีเดียด้านล่างนะทั้งหมดนี้นะครับ search หาคำว่า WeMaths ครับ นะ W E M A T H S นะครับเจอหมดในทุกช่องทาง นะครับทั้งหมดนี้คุณภาพของการสร้างคอนเทนต์นะผมพยายามตั้งใจมากนะครับ หาวิธีที่น่าจะทำให้นักเรียนแบบ happy ที่สุดนะครับภาพนะพยายามทำให้ภาพชัดที่สุดนะดูด้วยมือถือก็ดูได้สบายตา นะครับมี Animation นะฮะมี Motion Graphic นะมีสื่อการสอนที่น่าจะตอบโจทย์ความต้องการ นะครับของนักเรียนในยุคนี้ได้ โอเคนะครับนั้นถ้าสนใจเรียนออนไลน์ติดต่อมาได้ นะครับโอเคแล้วเจอกันครับ